ค่ะวันนี้จะพามาเดินขึ้นวัดพระธาตุดอยเวียง อำเภอบ้านธิ จังหวัดลำพูนกันนะคะ ขวามือนี้จะเป็นกุฏิเจ้าอาวาสนะคะ รายล้อมไปด้วยต้นไม้เนาะ สองข้างทางจะมีกระดิ่งด้วย ระฆังลูกเล็กๆแขวนอยู่ซ้ายขวา ส่วนของวัดจะอยู่ด้านล่างนะคะ ด้านบนจะเป็นพระธาตุแล้วก็มีพระพุทธรูป เหมาะสำหรับคนที่ชื่นชอบการ เดินขึ้นเขานะคะ เนี่ยค่ะจะมีระฆังแขวนอยู่ตลอดทาง ซ้ายขวา
ได้ทั้งบุญได้ทั้งสุขภาพด้วยนะ
ใครที่ชื่นชอบ การเดินเขาเนาะ สัมผัสกับธรรมชาติด้วย ได้มาทำบุญด้วย นี่ค่ะมีแต่ป่า นี่จะเป็นด้านล่างที่เราเดินมาเมื่อกี้เนาะ ต้นไม้เต็มเลย
เงียบสงบเลยนะ นี่มี5ใบ ปกติเห็น2ใบเนี่ย สวย มีเครื่องดูดน้ำไว้ใช้ข้างบนด้วยเนี่ย ลืมนับขั้นบันได ลืมนับขั้นบันไดน่าจะหลายร้อยอยู่ ยืนแล้วก็หมุนรอบๆนี่หมุน สงบ ต้นไม้เต็มไปหมดเลย
วันนี้ก็เกือบจะถึงแล้วนะคะ ด้านบน ของพระธาตุดอยน้อย
ดอยเวียง
อ๋อดอยเวียง
เงียบสงบดี
ใครที่ชอบแสวงบุญนะคะ มาตามรอยพระพุทธบาท องค์พระสัมมาเนาะ ได้เที่ยวธรรมชาติ ได้มา กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย
ครับ ตรงนี้เป็นทางรถขึ้น มีทางรถขึ้น
อีกฝั่งหนึ่งก็จะมี
รถขึ้นก็ได้
เป็นทางรถขึ้นนะคะ ใครไม่สะดวกเดินก็เอารถขึ้นมาได้
ก็ชันนิดหน่อยนะ <laughs> ชันนิดหน่อยนะ
นั่นจะเป็นทางรถขึ้นนะคะ ใครที่ชอบการเดินเขา ปีนกระได ออกกำลังกายไปด้วยนะคะ เหนื่อยเหมือนกัน
ชันไหมชันพอได้เลยนะเนี่ยรถขึ้น
อันนี้เป็นทางรถขึ้นนะคะ มันจะเป็นทางรถขึ้นเนาะ ส่วนใหญ่แม่มาแม่จะเดินเอาเนาะ จะได้บุญด้วย เป็นการปฏิบัติ เป็นพุทธบูชานะจ๊ะค่ะ เป็นพุทธบูชา นี่จะเป็นด้านบนแล้ว เห็นวิวสวยๆแต่ไกลเลยนะคะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงฤดู
ยังไม่สุดนะยังไม่สุดขึ้นอีก
อ๋อเหรอ อันนี้ จะเป็นชั้นนี้จะมีพระพุทธรูป อยู่ เดี๋ยวเราขึ้นไปอีก พระอาทิตย์กำลังขึ้น แดดกำลังอบอุ่นนะคะ
ประมาณอีก100 กว่าขั้น
จริงเหรอ
ชิ่ง
มาดูกันค่ะ
อีก100 กว่าขั้น
อ๋อ ถึงไหมร้อย
ถึงกัน ทางเอารถขึ้นก็ชันชันเอาเรื่องกันนะเนี่ย
มันจะเป็นทางรถขึ้นนะคะ ด้านโน้น ตรงนี้ เดินต่อไปอีกนิดนึง จะเป็น ยอดเขาละ จะมีพระเจดีย์ อยู่บนดอยเวียงนะคะ อำเภอบ้านธิ อาจจะเป็นวัดที่ มีผู้คนมา เที่ยวไม่มาก แต่ความเก่าแก่และศักดิ์สิทธิ์ ก็ มีมากมายเลยนะคะ ให้เราได้มากราบไหว้ ขอพร สิ่งศักดิ์สิทธิ์ มาเดินขึ้นกระได แสวงบุญเนาะ ถวายเป็นพุทธบูชา แด่องค์พระสัมมา สัมพุทธเจ้า
เจอเห็ดด้วย รู้เห็ดอะไรสวยดี สีสวยมากดูใกล้ๆไหม เห็ดอะไร เห็ดธรรมชาตินะ เก็บไว้ที่เดิม
ธรรมชาติ ดอกอะไรไม่รู้หล่น
สีเหลืองอลามนะ
ธรรมชาติ เหมือนเขาโปรยดอกไม้ไว้
ต้อนรับ
เหมือนธรรมชาติเขาต้อนรับเราเลยนะคะ เขาโปรยดอกไม้ ตลอดทั้งทางที่เราเดินขึ้นมาเลยเนาะ มีทางรถขึ้นจนถึงข้างบนเลยนะคะ เก็บบรรยากาศตั้งแต่ข้างล่างถึงข้างบนเลยนะคะ จะได้เสมือนว่าได้มาเที่ยว ด้วยตัวเองเลยเนาะ เผื่อใครได้เข้ามาชมคลิปนี้ ไม่มีโอกาสก็จะได้ เห็นตั้งแต่กระได ขั้นที่หนึ่ง ยันถึงกระไดขั้นสุดท้ายเลยนะคะ
มีลานจอดรถเต็มเลยนะ
ข้างบนมีลานจอดรถ ไว้ให้สะดวกสบายเลยนะคะ
อันนี้เป็นทางรถเข็นสำหรับผู้พิการขึ้นได้นะ เนี่ยเขาทำไว้ให้อย่างดีเลย มีท่านเท้า เวสสุวรรณต้อนรับอยู่ ปกปักรักษาอยู่
ป้าพูดเพราะๆป้าพูดเพราะๆมั่งกับป้าไม่มีครับไม่มีอะไร นี่พระธาตุ มาถึงแล้วนะคะพระธาตุ
รอรถส่ง
พระธาตุดอยเวียง โดยต้นลีลาวดีค่ะ พระธาตุดอยเวียง ตั้งอยู่บนยอดสุดของดอยเวียง อำเภอบ้านธิเลยนะคะ ใครอยากมากราบขอพร ก็ มาได้เลยนะคะ สวยงามมากเนาะ อันนี้จะเป็น วิวโดยรอบ ดูต้นลีลาวดี แล้วก็มีต้นไม้ อันนี้มีลานจอดรถให้เต็มเลยนะคะ ดูวิวเขา ช่วงนี้มันเป็นฤดูกาลที่เขาเตรียมพื้นที่ ไว้เพาะปลูก ฤดูกาลต่อไปเนาะก็จะมีการเผาป่า จะเป็นอย่างนี้ทุกปีเลยนะคะ ก็จะมีหมอกควันมาก ทางเหนือ นี่จะมี
ต้นไม้สวยนะ
วันนี้เป็นมีวิวสวยมากนะคะ ข้างบนก็จะมีพระพุทธรูปด้วย ด้านนู้นก็จะมีวิวให้ชมเนี่ยพระธาตุดอยเวียง บ้านที่ลำพูน โอ้ม่วนใจที่ได้มาบ้านที่ <laughs> น่าจะเป็นอาจจะมีเก้าอี้ให้นั่งชมวิวได้ โดยรอบเลยเนาะ เก็บรายละเอียดทุกช็อตทุกมุมให้เลยนะคะ เผื่อใครไม่ได้มีโอกาสมา ก็จะได้เห็น ดูความสูงจากที่เรายืน วิวด้านล่าง จะเห็นมีหมู่บ้าน อยู่ด้านล่างนะคะ จากมุมนี้จะเห็นวิวหมู่บ้านจากด้านล่างเลยเนาะ แล้วตรงนู้นจะมีซุ้มศาลา
ปู่ฤาษี
พ่อปู่ฤาษีด้วยนะคะ
โอ้ถ้าไม่มีควันนี่ บรรยากาศสวย
จริงๆวิวสวยมากเนาะแต่ว่าช่วงนี้จะมีหมอกควัน ก็จะมองไปแบบสลัวสลัวนิดหน่อย นี่ป้ายค่ะ ม่วนใจที่ได้มาบ้านที่ มีพ่อปู่ฤาษี ต้นลีลาวดีโตโต นี่ก็จะเป็นพระธาตุอีกมุมหนึ่ง ข้างบนก็กว้างขวางนะคะ มาดูคำ กราบสักการะ บูชาพระธาตุดอยเวียงนะคะ นี่เป็นคำกราบสักการะบูชาเนาะ ถ้าใครมีโอกาสได้แวะมาเที่ยว มากราบขอพร บนนี้ได้นะคะ ท่านก็สร้างไว้ สวยงาม สงบ ผู้คนก็ไม่เยอะด้วยเนาะเพราะช่วงนี้เป็นโควิด เราก็จะเที่ยวอย่างนี้ก็จะปลอดภัยด้วย ได้บุญด้วยนะคะ
เดี๋ยวจะขอทำความสะอาด สร้างบุญตรงนี้สักหน่อย
อนุโมทนาสาธุ นี่เป็นวิวด้านล่างนะคะ อ๋อนายช่างทำความสะอาดเป็นพุทธบูชา ให้พ่อปู่ฤาษี อนุโมทนาในความดีนะนายช่างสาธุสาธุ
ใครไปใครมาจะได้มานั่งเล่นได้ พักผ่อน
เนี่ยค่ะ ตรงนี้จะมีที่ให้ชมวิว ดูความสวยงามของพระธาตุดอยเวียง อยู่บนดอยสูงสุด ของบ้านทิเลยนะคะ พระธาตุดอยเวียงก็จะเลยมาจากวัดสันพระเจ้าแดงนิดหน่อยเนาะ เส้นนี้ก็มาได้เที่ยวได้หลายวัดเลยนะคะ